สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักล้อยางนะครับของยี่ห้อ KOMATSU นะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นรถตักของ KOMATSU รุ่น WA สามร้อยยี่สิบ รุ่น เจ็ด นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับอ่าก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่มากๆนะเพราะว่าตัวรุ่น เจ็ด ตัวนี้เนี่ยเขาจะใหม่นะฮะกว่ารถที่ขายที่ศูนย์ KOMATSU บ้านเรานะฮะเข้าไปอีกหนึ่งรุ่นนะครับอ่าใหม่กว่ารถศูนย์หนึ่งรุ่นนะเพราะว่าที่ศูนย์ KOMATSU เนี่ยบ้านเรานะครับยังขายแค่รุ่น หก อยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้ล่อเข้าไปเป็นตัวรุ่น เจ็ด ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนนะด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะฮะพวกรูปทรงนะครับ body ของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับรูปทรง body โฉมใหม่ด้วยเช่นกันนะครับอ่าสังเกตว่าช่วงท้ายของเขาเนี่ยจะดูมีมิตินะฮะดูแบบมีความเล่นกันนะฮะมีการเล่นแบบความโค้งความมนนะฮะของตัวรถที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับจะทำให้ body ของเขาเนี่ยมีความแบบดูหล่อนะฮะดูแบบมีความ modern ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าออกแบบมาสวยมากๆเลยนะตัวนี้นะครับแน่นะฮะสามสองศูนย์นะครับแล้วก็ด้านข้างก็แน่นอนนะจะตีตาบ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับอ่าไหนๆอยู่ใกล้เครื่องยนต์แล้วเดี๋ยวเราเปิดดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเครื่องนะฮะเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับอ่านี่นะฮะหกสูบเทอร์โบนะครับแล้วก็ในส่วนของหลักเครื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว KOMATSU หก ดี หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะอันนี้เนี่ยเป็นฝั่งหัวฉีดของเขาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูสภาพใกล้ๆกันนะครับ นะครับสภาพหน้าตาฝั่งหัวฉีดของเขานะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะฮะลูกค้าครับนี่นะครับ อ่าสวยนะคันนี้นะครับนี่แล้วก็ด้วยความนี้นะครับด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่นะลูกค้าครับพวก safety ความปลอดภัยเนี่ยมีมาครบนะฮะกล้องหลังมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้พัดลมด้านหลังเนี่ยก็แน่นอนเป็นรุ่นใหม่นะครับเขาก็จะใช้งานระบบพัดลมเนี่ยเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่นั่นเองนะครับความเร็วรอบของเขาเนี่ยก็จะหมุน auto นะฮะหมุนเร็วขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์เลยนะฮะยิ่งเครื่องร้อนก็จะยิ่งหมุนแรงนะครับแต่ถ้าเกิดเครื่องไม่ค่อยร้อนเนี่ยเขาก็จะค่อยๆหมุนนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวมาดูสภาพฝั่งเทอร์โบกันต่อนะครับชิปนี่ นี่นะฮะเนียนกริบนะฮะสวยหมดเลยทั้งสองฝั่งนะแล้วก็พวกจุดรั่วซึมนะฮะโอลงโอลิงฝาประกงประเกนฝาข้อบางของเขาเนี่ยไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะครับแห้งดีมากๆแล้วก็เสียงเครื่องของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีมากๆด้วยเช่นกันนะครับไม่มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่สามสองรุ่นเจ็ดสวยมากนะคันนี้นะครับแขนเขินนี่รอยร้าวรอยดำไม่ต้องหาเลยนะครับไม่มีเลยนะตัวนี้นะครับแล้วก็บุ้งกี่ของเขาเนี่ยแน่นอนรถตักไซส์สามสองศูนย์นะครับเขาก็จะมาพร้อมกับบุ้งกี่ขนาด สาม คิว นั่นเองนะครับแล้วก็เบอร์ยางเนี่ยก็แน่นอนนะจะใช้ยางนะครับเป็นยางเบอร์ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับเป็นยาง standard ของรถตัก สาม คิว เลยนะครับนี่หล่อมากนะครับอ่ะดูสภาพเกียร์กันนิดนึงในส่วนของระบบเกียร์ของเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนั่นเองนะครับหรือว่าเกียร์ hydrostatic นั่นเองนะครับซึ่งรถรุ่นใหม่เนี่ยเขาใช้เป็นรุ่นนี้หมดเลยนะครับแล้วก็การใช้งานของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าใช้งานได้ง่ายมากๆเพราะว่าเขาใช้งานเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับอ่ะไปดูสภาพเกียร์ใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับสภาพหน้าตานะฮะของลูกเกียร์ปั๊มเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะแล้วก็สภาพลูกเกียร์เนี่ยก็แห้งสวยดีมากๆนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราขึ้นมาด้านบนกันนิดนึงนะครับนี่สภาพหน้าตาภายในก็ประมาณนี้เลยบอร์ดเนี่ยจะตีตาโลโก้ KOMATSU บ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับนี่สวยนะตัวนี้นะครับแอร์นะฮะการทำความเย็นมาเย็นพร้อมใช้เลยนะครับตะกี้เนี่ยน้ำยาน้ำยาแอร์เนี่ยหยดติ่ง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 เลยนะครับอ่าสวยมากนะฮะกล้องหลังนะครับอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ control ของเขาเนี่ยแน่นอนเป็นรถไซส์ใหญ่ขึ้นมาเป็นไซส์ สาม คิว นะก็จะใช้งานเป็น control คู่แบบนี้นะฮะขึ้นลงหนึ่งตัวแล้วก็คว่ำหงายหนึ่งตัวนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มให้ดูนะครับนี่นะฮะไม่ต้องกดลองแรงอะไรเยอะนะครับนี่นะฮะกดตัวเบาก็ลอยตัวขึ้นสบายๆเลยนะครับนี่นะฮะยกแขนให้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับนิ่มนะครับปั๊มเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะฮะด้วยความที่น้องเขาเป็นรุ่นใหม่นะฮะแรงโปงแรงปั๊มเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ทำงานได้นิ่มไวตามไม้ตามมือดีมากๆเลยนะครับนี่นะฮะสวยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาลองขับ test เกียร์กันในส่วนของเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ตามที่ได้แจ้งไปนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเลขหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะตรงเกียร์ของเขานะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยลักษณะการใช้งานลักษณะการทำงานเนี่ยจะไม่ได้เหมือนกับเกียร์ torque รุ่นเก่าๆนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวจำกัดรอบเกียร์ของเขานะครับว่าเราเนี่ยต้องการจะให้รถนะครับวิ่งไปสุดที่เกียร์ไหนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเกียร์ torque รุ่นเก่าๆเนี่ยมันคือการเลือกเกียร์เลยนะครับว่าเราจะใช้เกียร์ไหนนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นเกียร์ torque เนี่ยถ้าเราเลือกเกียร์สามรถก็จะทำงานที่เกียร์สามทันทีใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยเราจะจำกัดรอบเกียร์ที่เกียร์สามเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการทำงานของเขานะฮะเขาจะไล่ออโต้นะครับตั้งแต่เกียร์หนึ่งนะฮะกระดึบขึ้นไปเรื่อยเป็นเกียร์สองเกียร์สามนะครับตัวนี้เนี่ยจะปรับเกียร์นะฮะตามความเร็วของรถเองนะครับแล้วก็จะไปสุดอยู่แค่เกียร์สามเท่านั้นนะครับเพราะว่าเราจำกัดรอบเกียร์เขาเนี่ยไว้ที่เกียร์สามนะครับจะไม่ข้ามไปเกียร์สี่นะเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเกิดเราต้องการให้รถวิ่งไปสุดที่เกียร์สี่เนี่ยเราก็เลือกเกียร์สี่ได้เลยนะครับแล้วรถเขาจะเขาก็จะ run auto นะฮะตั้งแต่เกียร์หนึ่งนะครับไล่ขึ้นไปถึงเกียร์สี่นั่นเองนะครับแต่ถ้าเราเลือกแค่เกียร์สองนะครับสมมตินะฮะเราเลือกแค่เกียร์สองเนี่ยรถก็จะ run แค่สองเกียร์นะครับก็คือเกียร์หนึ่งกับเกียร์สองเท่านั้นนะครับจะไม่ข้ามไปเกียร์สามนั่นเองนะครับอ่าหลักการใช้งานจะต่างกันนิดนึงนะตัวนี้ก็ต้องใช้ความเคยชินนะครับมาลองขับสักแบบว่าชั่วโมงนะฮะหรือว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะพอเป็นแล้วนะครับตัวนี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาลองขับ test กันนะครับกดเบรกมือก่อนนะฮะ โอเคนะฮะนี่นะครับการใช้งานเนี่ยก็แค่ผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวได้เลยนะครับแล้วก็เหยียบคันเร่งไปได้เลยนะตัวนี้นะครับแล้วก็ข้อดีนะฮะของเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยก็คือเรื่อง speed ต้นนะฮะความแรงความไวในการทำงานของเกียร์ของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าขึ้นชื่อมากๆนะฮะเกียร์เนี่ยค่อนข้างที่จะทำงานได้แรงแล้วก็รอบเนี่ยมาไวมากๆนะตัวนี้นะครับแล้วก็การขับใช้งานของเขาเนี่ยถ้าเกิดท่านใดที่ยังไม่เคยใช้นะบอกได้เลยว่าติดใจแน่นอนนะฮะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยขับค่อนข้างมันเลยนะครับเหยียบปุ๊บเนี่ยพุ่งปั๊บนะครับตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่นะความนิ่มความคล่องตัวเนี่ยโอ้โหดีมากๆนะฮะขับนิ่มแล้วก็คล่องตัวสุดๆเลยนะครับนี่นะฮะเหยียบปื๊ดพุ่งปั๊บนะครับแล้วก็ข้อดีนะฮะแล้วก็ข้อเด่นอีกอย่างหนึ่งของเกียร์ปั๊มเนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราผ่อนคันเร่งนะลูกค้าครับเขาจะช่วยเบรกไปในตัวด้วยนะครับสังเกตว่าเดี๋ยวผมจะไม่ได้เหยียบเบรกนะผมจะเหยียบคันเร่งไปนะลูกค้าครับเหยียบปุ๊บนะฮะแล้วพอผมผ่อนนะครับเขาจะชะลอความเร็วนะครับแล้วก็จะค่อยๆหยุดอยู่กับที่ไปเองนะครับอ่าแล้วก็เวลาที่เราใส่เกียร์แล้วเรายังไม่ได้เหยียบคันเร่งเนี่ยรถก็จะไม่ไหลด้วยนะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าดีมากๆเพราะว่าถ้าเกิดเราขับใช้งานกันทั้งวันนะลูกค้าครับเราจะขับได้สบายมากๆเลยเพราะว่าเหมือนกับว่าเราใช้งานขาเนี่ยแค่ข้างเดียวนะครับข้างซ้ายเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับอ่าอันนี้เนี่ยก็คือข้อดีนะของเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่นั่นเองนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการนะฮะพาชมสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในนะแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นของเขานะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สามร้อยยี่สิบ รุ่น เจ็ด คันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าที่ต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันพร้อมกับวิดีโอตอนขับตอนใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะฮะหล่อมากๆสมกับเป็นรุ่นเจ็ดเลยแล้วก็พวกแรงปั๊มนะฮะเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีครบหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยก็พร้อมลุยงานได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็อยู่แค่สองล้านต้นเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจนะหรือว่ากำลังตามหารถตักที่มีความเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาทำงานไวๆคล่องแคล่วคล่องตัวนะฮะเจ้าตัว KOMATSU นะฮะ WA สามร้อยยี่สิบ รุ่น เจ็ด คันนี้เนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะฮะผมก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแลชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ